และกูจะไม่ตายตอนนี้จากที่ตอนมาก่อนพวกกูก็มีกันแค่20และกูจะไม่ตายตอนนี้เพราะว่าโชคชะตาไม่ได้บังคับแต่ว่ากูลิขิต และกูจะไม่ตายตอนนี้จากที่ตอนมาก่อนพวกกูก็มีกันแค่20และกูจะไม่ตายตอนนี้เพราะว่าโชคชะตาไม่ได้บังคับแต่ว่ากูลิขิต ยัดแม่ออกมาใช้ชีวิตตามใจตั้งแต่พวกกูอายุ17แล้วกูก็กล่าวว่ากูจะใช้ชีวิตทำเพลงเกาไข่นับเงินไปยันอายุ21และพวกกูก็ใช้ชีวิตตามใจทั้งชีวิตพวกกูไม่คิดตามใครและพวกกูก็ไม่เคยจะคิดที่จะไปชี้ทางใครเพราะกูยังมีวิชาชีวิตเพราะพวกกูคิดการไกล และกูจะไม่ตายตอนนี้จากที่ตอนมาก่อนพวกกูก็มีกันแค่20และกูจะไม่ตายตอนนี้เพราะว่าโชคชะตาไม่ได้บังคับแต่ว่ากูลิขิต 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 ยัดแม่ออกมาใช้ชีวิตตามใจตั้งแต่พวกกูอายุ17แล้วกูก็กล่าวว่ากูจะใช้ชีวิตทำเพลงเกาไข่นับเงินไปยันอายุ21และพวกกูก็ใช้ชีวิตตามใจทั้งชีวิตพวกกูไม่คิดตามใครและพวกกูก็ไม่เคยจะคิดที่จะไปชี้ทางใครเพราะกูยังมีวิชาชีวิตเพราะพวกกูคิดการไกล และกูจะไม่ตายตอนนี้จากที่ตอนมาก่อนพวกกูก็มีกันแค่20และกูจะไม่ตายตอนนี้เพราะว่าโชคชะตาไม่ได้บังคับแต่ว่ากูลิขิต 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 ยัดแม่ออกมาใช้ชีวิตตามใจตั้งแต่พวกกูอายุ17แล้วกูก็กล่าวว่ากูจะใช้ชีวิตทำเพลงเกาไข่นับเงินไปยันอายุ21และพวกกูก็ใช้ชีวิตตามใจทั้งชีวิตพวกกูไม่คิดตามใครและพวกกูก็ไม่เคยจะคิดที่จะไปชี้ทางใครเพราะกูยังมีวิชาชีวิตเพราะพวกกูคิดการไกล และกูจะไม่ตายตอนนี้จากที่ตอนมาก่อนพวกกูก็มีกันแค่20และกูจะไม่ตายตอนนี้เพราะว่าโชคชะตาไม่ได้บังคับแต่ว่ากูลิขิต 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 ยัดแม่ออกมาใช้ชีวิตตามใจตั้งแต่พวกกูอายุ17แล้วกูก็กล่าวว่ากูจะใช้ชีวิตทำเพลงเกาไข่นับเงินไปยันอายุ21และพวกกูก็ใช้ชีวิตตามใจทั้งชีวิตพวกกูไม่คิดตามใครและพวกกู ก็ไม่เคยจะคิดที่จะไปชี้ทางใครเพราะกูยังมีวิชาชีวิตเพราะพวกกูคิดการไกล และกูจะไม่ตายตอนนี้จากที่ตอนมาก่อนพวกกูก็มีกันแค่20และกูจะไม่ตายตอนนี้เพราะว่าโชคชะตาไม่ได้บังคับแต่ว่ากูลิขิต และกูจะไม่ตายตอนนี้จากที่ตอนมาก่อนพวกกูก็มีกันแค่20และกูจะไม่ตายตอนนี้เพราะว่าโชคชะตาไม่ได้บังคับแต่ว่ากูลิขิต ควาย